สาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดตัวพระเอกหนุ่มเสริมทัพอีกหนึ่งคน ครับสวัสดีนะครับผมพบกับซ่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารนะครับผมเนาะของสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์เปิดตัวพระเอกหนุ่มน้องใหม่นะครับผมเนาะนั่นคือน้องโกวิทลำเพลินโชว์ซึ่งเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์เองได้ออกมาโพสต์ว่าเสริมทัพลำเพลินโชว์ปี 2 ยินดีต้อนรับพระเอกหนุ่มเสียงยอดฮิตโกวิทลำเพลินโชว์นะครับผมเนาะเมื่อเขาเบิ่ง Facebook ส่วนตัวเนาะพี่น้องของน้องโกวิทเองก็ได้ออกมาโพสต์ยืนยันเนาะครับผมเนาะว่าสวัสดีครับ บักลาโกวิทหมอลำน้องใหม่ขอฝากเนื้อฝากตัวกับแม่ๆไว้นำอีกจักคนแหน่กะแล้วกันเด้อครับโกวิทสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะครับผมเนาะเมื่อเข้าไปเบิ่งโปรไฟล์เนาะครับผมเนาะของน้องโกวิทก็ถือว่าเป็นพระเอกหนุ่มที่รูปร่างหน้าตาบอกเลยว่าถูกใจแม่ยกพ่อยกแน่นอนนะครับผมเนาะน้องโกวิทน่าจะเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดบ่พี่น้องน่าจะเป็นพระเอกหนุ่มนะครับผมเนาะจากจังหวัดร้อยเอ็ดอันนี้ข้อมูลบ่าวอีสานก็บ่เป๊ะปานใดเด้อพี่น้องก็พยายามหาข้อมูลอยู่นะครับผมเนาะเพราะ เราก็ต้องพูดตามตรงเราไม่ได้ติดตามน้องมาตั้งแต่แรกเราไม่ได้รู้จักน้อง เมื่อน้องมาเปิดตัวกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมเนาะบ่าวอีสานก็อยากเอามาทำข่าวแนะนำให้พี่น้อง FC แฟนคลับนะครับผมเนาะได้รู้จักกับน้องน้องเป็นอดีตพระเอกของสาเกตนครศิลป์นะครับผมเนาะซึ่งฤดูกาลที่แล้วน้องก็ได้ลงจากสาเกตนครศิลป์และ มีข่าวนะครับผมเนาะกับสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่ช่วงหนึ่งเพราะน้องได้มาออดิชั่นหลังเวทีพี่น้องกับทางพระเอกท็อปแล้วก็ตอนนั้นเป็นผู้จัดการมาเดียวนะครับผมเนาะที่ได้สัมภาษณ์น้องอันนี้ก็ตามข้อมูลที่บ่าวอีสานพอจะหามาได้นะครับผมเนาะใครมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์พูดคุยหรือคอมเมนต์บอกได้เด้อพี่น้องเด้อใต้คลิปนี้นะครับผมเนาะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแนะนำข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับผมเนาะสำหรับน้องโกวิทสาวน้อยลำเพลินโชว์พระเอกน้องใหม่ส่วนการร้องการแสดงจะเป็นแบบใดนะครับผมเนาะอันนี้ก็ต้องรอติดตามผลงานแหละพี่น้องวันที่น้องแสดงจริงนะครับผมเนาะหรือใครอยากติดตามน้องก็เข้าไปติดตามได้ที่ Facebook เนาะพี่น้องโกวิทพี่น้องพิมพ์เข้าไปเลยว่าโกวิทก็กดเข้าไปติดตามกดเข้าไปเบิ่งประวัติไปเบิ่งโปรไฟล์ของน้องได้เนาะครับผมเนาะล่าสุดบ่าวอีสานก็เห็นทาง พ่อกรรชัยออกมาโพสต์แล้วนะครับผมเนาะผู้จัดการวงสองวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ออกมายินดีต้อนรับแล้วนะครับผมเนาะสมาชิกใหม่น่าจะเป็นที่ยืนยัน 100% แล้วพี่น้องว่าฤดูกาลหน้าน้องมาสาวน้อยลำเพลินโชว์อย่างแน่นอน ครับ พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ หรือใครมีข้อมูลอะไร คือจั่งบ่าวอีสานว่าล่ะพี่น้อง เพิ่มเติมกันเข้ามาได้ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมเนาะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับน้องว่ายังไง ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ แต่ขอเป็นคอมเมนต์ในเชิงบวก ในพลังบวกเด้อพี่น้องเด้อ การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอ เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับผมเนาะ เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเรา เฮาก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ส่วนคิวงานของอีหล่าน้อยเฮานะครับผมเนาะ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้ เหลืออีกบ่กี่งานแล้วพี่น้อง ซึ่งมีงานที่ไหนบ้างนะครับผมเนาะ วันที่ 14 พี่น้อง ห้างตั้งยี่สุน ซุปเปอร์สโตร์ สาขานาดี ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี งานนี้ถ้าบ่ผิดพลาด บ่าวอีสานน่าจะเดินทางไปเนาะครับผมเนาะ ผู้ใดพบพ้อกับบ่าวอีสานอยู่หน้างานหรือในงานเนาะครับผมเนาะ ก็สามารถเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 16 เนาะครับผมเนาะ วัดหนองมะเกลือ ตำบลนาตาด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็วันที่ 20 นะครับผมเนาะ ตลาดไร่วนาสิน ซอยคันทรีปาร์ค พัทยากลาง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี นั่นก็แสดงว่างานที่อีสานในฤดูกาลนี้นะครับผมเนาะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เหลือแค่สามงานพี่น้อง ที่อุดรธานีวันที่ 14 แล้วก็บุรีรัมย์วันที่ 16 แล้วก็วันที่ 28 วันปิดฤดูกาลที่โกสุมพิสัยเนาะครับผมเนาะ ส่วนวันที่ 20 เนาะครับผม น่าจะเป็นการทัวร์ กทม. ทัวร์ภาคกลางเนาะพี่น้อง ที่บางละมุง จังหวัดชลบุรีนะครับผมเนาะ วันที่ 20 ตลาดไร่วนาสิน ซอยคันทรีปาร์ค พัทยากลาง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี วันที่ 21 ตลาดฉลองกรุง ซอย 39 ข้างปั๊มคาเทค ลาดกระบัง กทม. วันที่ 22 นะครับผมเนาะ ตลาดสมาพร ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 27 ซ้อมปิดฤดูกาลโรงเรียนบ้านแพง และก็วันที่ 28 นะครับผมเนาะ วันปิดฤดูกาลที่โรงเรียนบ้านแพง ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ทัวร์ กทม. รอบนี้ 3 วันพี่น้อง ชลบุรี บางพลี แล้วกะ กทม. ลาดกระบังเนาะครับผมเนาะ พี่น้อง FC หล่าน้อยเฮาทาง กทม. ทางภาคกลางกะอย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อ เหลือสามงานแล้วนะครับผมเนาะ ทัวร์ กทม. รอบนี้ที่ภาคกลาง ก็หวังว่าพี่น้อง FC จะไปกำลังใจอีหล่าน้อยเฮา ไปกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง กันอย่างล้นหลาม กันอย่างอบอุ่นเช่นเคย ส่วนวันปิดฤดูกาลนะครับผมเนาะ วันที่ 28 ที่โรงเรียนบ้านแพง ผู้ใดจะเดินทางมาแน่เนาะครับผมเนาะ สามารถทักทายพูดคุยกันได้ ส่วนตัวบ่าวอีสานหลายคนก็ถามเข้ามาพี่น้อง อันนี้ก็ยังตอบบ่ได้เลยว่าจะได้เดินทางไปหรือเปล่า เพราะเราไม่มีรถนะครับผมเนาะ บ่มีรถส่วนตัวนะครับผมเนาะ การเดินทางก็เลยอาจจะลำบากหน่อย หรือไผจะผ่านมาทางบ้านบ่าวอีสานเนาะครับผม ก็ทักมาชวนบ่าวอีสานไปนำได้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังหารถอยู่นะครับผมเนาะ เพราะถ้าไปรถประจำทางพี่น้อง มันไม่สะดวกในการเดินทางเข้าไปและเดินทางออกมานะครับผม ถ้าไปรถส่วนตัวส่วนบุคคลมันจะสะดวกตรงนี้มากกว่า อันนี้บ่าวอีสานก็เลยต้องรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับผมเนาะ แต่วันที่ 13 กรกฎาคมพี่น้อง วันเกิดอีหล่าน้อยเฮา และเป็นวันแถลงข่าววันเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ บ่าวอีสานก็น่าจะเดินทางไปได้พี่น้อง เพราะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น คือสามารถนั่งรถต่อเดี่ยวเนาะครับผมเนาะ ไปลงที่หน้างานได้เลย ไปลงที่สถานที่จัดงานได้เลยเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจ บางงานบ่าวอีสานอาจจะบ่ได้เดินทางไป อาจจะด้วยปัจจัยหลายๆ อย่างเนาะครับผมเนาะ การเดินทาง ทุนในการเดินทาง อันนี้บ่าวอีสานคิดว่าถ้าไปงานปิดฤดูกาล แล้วก็งานวันเกิดอีหล่าน้อย ทุนในการเดินทางของเราจะพอหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องคิดพิจารณาตรงนี้อีกครั้งเนาะครับผมเนาะ อันนี้หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ บางงานบ่าวอีสานอาจจะบ่ได้เดินทางไป บ่แม่นว่าบ่ฮักเด้อพี่น้อง ยังรักและเอ็นดูอีหล่าน้อยเฮาเหมือนเดิม และซัพพอร์ตอีหล่าน้อยเฮาคือเก่า แต่ด้วยหลายๆ ปัจจัยที่บ่าวอีสานว่าล่ะพี่น้องเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจทางช่องบ่าวอีสานนำแน่ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะครับผมเนาะ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องบ่าวอีสาน คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม